เพื่อความก้าวหน้าของเกษตรกรไทยกรมส่งเสริม
กระทรวงเกษตรและสหกรณ์มีภารกิจและบทบาทหน้าที่ในการพัฒนาการเกษตรของประเทศให้สามารถดำเนินไปในทิศทางที่ตอบสนองต่อการพัฒนาของท้องถิ่นและชุมชนในการดำเนินการดังกล่าวมีความจำเป็นต้องอาศัยความร่วมมือจากทุกภาคส่วนโดยเฉพาะเกษตรกรและบุคคลที่มีความรู้ความสามารถในสาขาต่างๆเข้ามามีส่วนร่วมในการขับเคลื่อนการพัฒนาการเกษตรอาสาสมัครเกษตรจึงเข้ามามีบทบาทในการพัฒนาการเกษตรแต่ผลจากการปฏิบัติงานในเชิงบูรณาการพบว่ายังขาดผู้ประสานงานระหว่างอาสาสมัครเกษตรด้วยกันเองภายในหมู่บ้านรวมทั้งขาดผู้ประสานงานระหว่างอาสาสมัครเกษตรกับองค์กรที่เกี่ยวข้องโครงการส่งเสริมอาสาสมัครเกษตรหมู่บ้านจึงเกิดขึ้นโดยกำหนดให้มีผู้แทนอาสาสมัครเกษตรหมู่บ้านละหนึ่งคนเรียกว่าอาสาสมัครเกษตรหมู่บ้านหรืออกม.เพื่อทำหน้าที่ประสานเชื่อมโยงการปฏิบัติงานของอาสาสมัครเกษตรสาขาต่างๆเกษตรกรในหมู่บ้านและประสานงานกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเพื่อให้เกิดการบูรณาการงานพัฒนาการเกษตรตามภารกิจของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ในหมู่บ้านอย่างมีประสิทธิภาพ
คุณผู้ชมคะโครงการส่งเสริมอาสาสมัครเกษตรหมู่บ้านเป็นอีกหนึ่งโครงการของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะคะที่จะเข้ามาเสริมงานด้านการเกษตรให้มีการทำงานแบบบูรณาการ แล้วก็เกิดประสิทธิภาพในการทำงานมากยิ่งขึ้นค่ะและวันนี้นะคะเราจะมาพูดคุยถึงรายละเอียดของโครงการนี้ว่ามีประโยชน์กับพี่น้องเกษตรกรอย่างไรนะคะวันนี้เราได้รับเกียรติอย่างดียิ่งนะคะจากท่านอธิบดีกรมส่งเสริมการเกษตรท่านอัดอินทลักษณ์ค่ะสวัสดีค่ะท่านอธิบดีคะจริงๆแล้วคงต้องให้ท่านอธิบดีอธิบายให้เราเข้าใจก่อนนะคะว่าระหว่างอาสาสมัครเกษตรกับอาสาสมัครเกษตรหมู่บ้านในโครงการนี้มีความแตกต่างกันยังไงคะ
สวัสดีครับ คือในการพัฒนาการเกษตรนั้นเนี่ยต้องทำทั้งประเทศ
ค่ะ
นะฮะ แต่ว่าข้าราชการ ของรัฐเนี่ยนะมีไม่เพียงพอนะเราต้องอาศัยอาสาสมัครเกษตรมาช่วยนะครับ
ค่ะ
ซึ่งอาสาสมัครเกษตรเหล่านี้เนี่ยจะทำหน้าที่ คล้ายๆกับเป็น ผู้ช่วยเจ้าที่เกษตรอยู่ในพื้นที่นะครับ
ค่ะ
แต่ว่าเป็นการช่วยลักษณะเป็นอาสานะไม่ได้หวังผลตอบแทน
ค่ะ เหมือนมีจิตอาสาที่จะเข้ามาช่วยงานอืมค่ะ
ใช่ใช่ครับ แต่ว่าเป็นอาสาสมัครเกษตรเฉพาะทางพูดเฉพาะทางน่าจะเข้าใจคือหมายว่าเฉพาะสาขาอาชีพ
คือถ้าประมงก็
ประมงก็เรียกว่าประมงอาสาเนี่ยนะถ้า
อืม
อาสาสมัครเกี่ยวกับเรื่องดินเขาเรียกว่าหมอดินนะ
อ๋อค่ะ
ซึ่งต่างๆเหล่านี้นะก็จะมีกระจัดกระจายอยู่ไปทั่วทุกหมู่บ้านในประเทศไทย
ค่ะ
ครับแต่ ยังไม่มีศูนย์กลาง นะ ในการที่จะประสานงานระหว่าง อาสาสมัครเกษตรด้วยกัน และก็ประสานงานระหว่างอาสาสมัครเกษตรกับภาคราชการนะครับ ถามว่าประสานงานด้านใดบ้างนะครับหนึ่งนะเขาต้องประสานงานในลักษณะของการจัดทำข้อมูลการเกษตรประจำหมู่บ้าน ซึ่งเป็นข้อมูลพื้นฐานง่ายๆนะครับ
ค่ะ
เป็นการช่วย เจ้าที่เกษตร
แล้วก็ยังมีเรื่องของการให้ความรู้เพิ่มเติมกับเกษตรกรในพื้นที่ สะท้อนปัญหาในพื้นที่เข้ามาด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับคือ ในแต่ละหมู่บ้านเนี่ยเราจะมีการทำแผนพัฒนาการเกษตร
ค่ะ
ประจำหมู่บ้านนะอาสาสมัครเกษตรหมู่บ้านเนี่ยก็จะมีหน้าที่ในการช่วยในการจัดทำแผนด้วย
ค่ะ
นะครับ ว่าเขา รู้ลักษณะของดินของน้ำนะฮะรู้ปัญหาของเกษตรกรแล้วเขามาช่วยกันคิดว่า บ้านเราน่าจะต้องมีแผนพัฒนาการเกษตรยังไงบ้างนะครับ
มีเสียงตอบรับมาจากพี่น้องเกษตรกรบ้างหรือยังคะ หรือว่าตัวเจ้าหน้าที่ที่เป็นอาสาสมัครเกษตรหมู่บ้านเอง พอเขามีงานตรงนี้เพิ่มขึ้นมา หรือว่าตัวเขามีความสำคัญเพิ่มมากขึ้นเนี่ย เขามีเสียงสะท้อนกลับมาว่ายังไงบ้างไหมคะ
ที่จริงแล้วในอาสาสมัครเหล่านี้เขามีความตั้งใจ
ค่ะ
มีไฟอยู่ในตัวที่อยากจะช่วยเหลืออยากจะอาสาอยู่นานแล้วนะฮะ พอเราไป เปิดช่องทางให้ไปพูดไปคุยด้วยเนี่ยเขามีความภาคภูมิใจเป็นอย่างยิ่งนะ
ค่ะ ค่ะ
ที่ได้ช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรด้วยกันและขณะเดียวกันเขาก็ได้มาช่วยทางภาครัฐด้วยซึ่งเป็นเรื่องที่เขาชอบมากครับ
ค่ะ เขาจะได้สิทธิประโยชน์หรือว่าสิทธิพิเศษหรือค่าตอบแทนอะไรเพิ่มเติมไหมคะ
ส่วนที่เขาจะได้ก็คือบางครั้งทางรัฐบาลมีโครงการอะไรพิเศษพิเศษ
ค่ะ
ก็จะเอาไปให้ทางอาสาสมัครเกษตรเป็นผู้ดำเนินการโครงการที่เป็นนำร่องหรือเป็นสาธิตจะให้คนอื่นเขาทำตามเนี่ยบางอย่างก็จะมีปัจจัยการผลิตที่จะไปสนับสนุนฟรี แต่ไปให้ฟรีเพื่อเป็นการเรียนรู้เป็นการถ่ายทอดนะฮะอันนี้ทางอาสาสมัครเกษตรเหล่านี้ก็จะมีสิทธิ์อันดับแรก เพราะเขาเป็นคนที่มีความคิดก้าวหน้า
ค่ะ
นะเป็นคนอาสาสมัคร
ค่ะ
แล้วก็ผ่านช่องทางนี้
มีอายุการทำงานไหมคะ อาสาสมัครเกษตรหมู่บ้าน
เราตั้งไว้สี่ปีนะฮะ
ค่ะ
แต่ถ้าเผื่อท่าน เห็นว่ายังยังอยากจะช่วยเหลืออยู่ก็ต่อไปได้อีกสี่ปีครับ
ท่านอธิบดีอยากจะให้กำลังใจอาสาสมัครเกษตรหมู่บ้านที่เขาเข้ามาทำงานให้เราด้วยจิตอาสาแบบนี้ยังไงบ้างคะ
ก็อยากจะเรียนฝากพี่น้องอาสาสมัครเกษตรหมู่บ้านว่าท่านมาเป็นอาสาสมัครครั้งนี้เนี่ย ได้บุญ
ค่ะ
ได้กุศล เพราะเป็นการอาสาสมัครช่วยเพื่อนบ้าน ช่วยข้าราชการ ข้าราชการก็จะไปช่วยคนอื่นได้มากขึ้น พี่น้องเกษตรกรที่มีปัญหาก็อาจจะรับการช่วยเหลือจากท่าน การที่จะช่วยเหลือคนอื่นน่าจะบุญนั่นก็ขออยากให้ท่านได้ ช่วยและก็ตั้งมั่นในการที่จะอาสาสมัครช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรต่อไปครับครับ
เพราะฉะนั้นวันนี้นะคะเราก็ได้เห็นความสำคัญของโครงการส่งเสริมอาสาสมัครเกษตรหมู่บ้านแล้วอย่างที่ท่านอธิบดีย้ำแล้วก็เรียนนะคะว่าจริงๆแล้วถือว่าเป็นต้องถือว่าเป็นอีกหนึ่งกลุ่มบุคคลนะคะท่านอธิบดีที่เข้าเข้ามาทำงานให้กับเราด้วยจิตอาสาแล้วก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งผู้ให้ที่ไม่ใช่แค่ให้พี่น้องเกษตรกรเท่านั้นแต่ว่ายังถือเป็นการให้กับประเทศชาติด้วยเพราะช่วยทำงานร่วมกันระหว่างหลายหน่วยงานแล้วก็ให้ความรู้กับพี่น้องเกษตรกรด้วยนะคะวันนี้ถือว่าเป็นอีกหนึ่งโครงการสำคัญนะคะที่กรมส่งเสริมการเกษตรเอามาฝากกับพี่น้องเกษตรกรนะคะกับโครงการส่งเสริมอาสาสมัครเกษตรหมู่บ้านนะคะวันนี้ขอบพระคุณท่านอธิบดีมากๆที่ให้เกียรติมาร่วมพูดคุยกับเราขอบพระคุณนะคะ
ครับครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
พักสักครู่นะคะเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาติดตามเกษตรสร้างคนค่ะ
รู้เพิ่มเติมเสริมคุณค่าเพื่อความก้าวหน้าของเกษตรกรไทยกรมส่งเสริม
ทำอย่างไรคุณจึงจะเป็นผู้พิทักษ์ไร่มันสำปะหลังไม่ให้มีเพลี้ยแป้ง ข้อหนึ่งเพลี้ยแป้งกำลังทำลายไร่มันสำปะหลังคุณต้องทำอย่างไร ต้องเด็ดยอดบริเวณที่เพลี้ยแป้งกินนำไปใส่ถุงดำปล่อยแมลงช้างปีกใสและแตนเบียนไปจัดการเพลี้ยแป้ง ต้องอย่างนี้สิครับ ข้อสองในกรณีที่เริ่มปลูกใหม่ควรป้องกันเพลี้ยแป้งเข้าทำลายอย่างไร แช่ท่อนพันธุ์ด้วยสารเคมีตามคำแนะนำก่อนปลูก ต้องอย่างนี้สิครับ ข้อสามแช่แล้วปลูกแล้วจะไม่ให้เกิดเพลี้ยแป้งอีกควรทำอย่างไร สำรวจตรวจสอบแปลงอย่างสม่ำเสมอ ต้องอย่างนี้สิครับพี่น้องเกษตรกรไทยต้องใส่ใจเฝ้าระวังและร่วมแรงร่วมใจในการพิทักษ์ไร่มันสำปะหลังของเราไม่ให้มีเพลี้ยแป้งทำพร้อมกันสำเร็จพร้อมกันทั้งประเทศ สอบถามข้อมูลเกี่ยวกับการกำจัดเพลี้ยแป้งเพิ่มเติมได้ที่สำนักงานเกษตรจังหวัดสำนักงานเกษตรอำเภอใกล้บ้านหรือศูนย์ปฏิบัติการควบคุมเพลี้ยแป้งมันสำปะหลังกรมส่งเสริมการเกษตรโทร ศูนย์ สอง เก้า ห้า ห้า หนึ่ง ห้า หนึ่ง สี่
รู้เพิ่มเติมเสริมคุณค่าเพื่อความก้าวหน้าของเกษตรกรไทยกรมส่งเสริม
สวัสดีครับคุณผู้ชม สัปดาห์ที่แล้วพี่ชานรงค์ยาวยิ่ง ได้แนะนำพี่น้องเกษตรกรให้เห็นความสำคัญของดิน และรู้จักวิเคราะห์ดินกันไปแล้วนะครับ สัปดาห์นี้พี่ชานรงค์เขาจะนำอีกหนึ่งเรื่องสำคัญในการทำการเกษตร มาบอกเล่าแก่พี่น้องเกษตรกรด้วยครับ นั่นก็คือ ปุ๋ยนั่นเองครับ
ปุ๋ย ที่ใช้ โดยเฉพาะปุ๋ยที่ละลายน้ำได้นะครับละลายน้ำได้ในที่นี้คือใส่ลงไปแล้ว อย่างบ้านเราฝนตกชุกมาก ปุ๋ยก็ละลายไปกับน้ำอย่างเช่นไนโตรเจนกับโพแทสเซียม มันละลายไปกับน้ำได้ ตรงนี้เราจะทำอะไรให้มันพอดี สำหรับตอนที่พืชติดผลแล้ว เพื่อจะได้นำปุ๋ยที่ใส่ลงไปนี่แหละไปใช้ สร้างผลผลิตเพื่อให้พี่น้องเกษตรกรได้ออก ไปจำหน่ายได้ราคา
ใช่แล้วครับคุณผู้ชม นอกจากดินแล้ว ปุ๋ยก็เป็นธาตุอาหารที่จำเป็นต่อการเจริญเติบโต และการให้ผลผลิตของพืช การใช้ปุ๋ยจึงต้องสอดคล้องกับสภาพของดิน ชนิดพืช เวลาที่พืชต้องการ รวมทั้งวิธีการใส่ที่ถูกต้องด้วย ไม่เช่นนั้นแล้วจะทำให้ต้นทุนการผลิตสูงเกินความจำเป็นครับ
ครับ นี่คือจากผลการที่เราวิเคราะห์ดินนะครับ ก็จำเป็นจะต้อง ปรับสภาพดินให้เหมาะสมกับการเจริญเติบโตของพืชนะเพราะฉะนั้น พี เอช ดินก็มีส่วนสำคัญนะครับ เราจะทำไงเมื่อผลวิเคราะห์ดินดินเป็นกรด ดินขาดธาตุอาหาร ดินขาดความร่วนซุย
อาจจะดูเป็นเรื่องยุ่งยากสักหน่อยกับการใช้ปุ๋ยคอก ปุ๋ยหมัก แทนการใช้ปุ๋ยเคมีสำเร็จรูป แต่ผลในระยะยาวเรียกได้ว่าเกินคุ้มครับ เพราะทำให้ต้นทุนการผลิตของพี่น้องเกษตรกรลดลงอย่างไม่น่าเชื่อ ที่สำคัญไม่ทำลายธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมด้วยนะครับ
ครับจากการดำเนินการที่ผ่านมานะครับ ตรงส่วนนี้ผมในฐานะที่เป็นนักวิชาการส่งเสริมการเกษตรระดับตำบลนะครับ ซึ่งจำเป็นจะต้องเป็นผู้ปฏิบัติถึงลูกถึงคนเพื่อให้พี่น้องเกษตรกร ได้นำความรู้หรือเทคโนโลยี อย่างเช่นการตรวจดินเพื่อวิเคราะห์หา พี เอช ดินและธาตุอาหารพืช แล้วก็การใช้ปัจจัยการผลิตอย่าง มีความคุ้มค่าโดยนำผลวิเคราะห์ดินตัวนี้นะครับมาใช้เป้าหมายความมุ่งหวังของผมคือต้องการให้พี่น้องเกษตรกรได้มีความอยู่ดีมีสุขอย่างยั่งยืนตลอดไปนะครับ
เรื่องราวการทำเกษตรกรรมเนี่ยมีเยอะแยะมากมาย จนทำให้คนเกษตรที่เป็นมิตรกับพี่น้องเกษตรกรไปทั่วทุกทิศเหมือนกรมส่งเสริมการเกษตรนี่ไงล่ะครับผม นี่แหละครับ เกษตรสร้างคนของแท้